ไม่ว่าจะเป็นการลากนะครับหรือว่าการยกน้ำหนักนะครับที่เกินไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังตัวรถนะครับถ้าเรายกน้ำหนักนะครับเกินนะครับจะส่งผลกระทบต่อชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูที่ชิ้นส่วนเลยครับในจุดที่ส่งผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนยกนะครับระหว่างซ้ายขวานะครับ ครับสวัสดีครับมาพบผมครับวีรศักดิ์หอกลางกับรายการคู่หูดูแลรถนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานอุปกรณ์สามจุดไม่ว่าจะเป็นการลากนะครับหรือว่าการยกน้ำหนักนะครับที่เกินไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังตัวรถนะครับสำหรับการลากนะครับก็จะมีน้ำหนักนะครับที่ระบุไว้นะครับในคู่มือการใช้งานนะครับว่ารับน้ำหนักในการลากไม่เกินกี่ตันกี่ตันนะครับรวมทั้งการยกน้ำหนักด้วยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับโดยปกตินะครับเราจะออกแบบมายกน้ำหนักของอุปกรณ์สามจุดไม่ว่าจะเป็นผานยกโรตารี่เครื่องปลูกอ้อยนะครับจะมีระบุอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูครับถ้าเรายกน้ำหนักนะครับเกินนะครับจะส่งผลกระทบต่อชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูที่ชิ้นส่วนเลยครับอันนี้ก็จะเป็นฝาไฮครับของอุปกรณ์สามจุดนะครับในจุดที่ส่งผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนยกนะครับระหว่างซ้ายขวานะครับการหลวมคอนนะครับของบูชต่างๆหรือนะครับอาจจะทำให้ฝาไฮนะครับเกิดการฉีกหรือว่าแตกนะครับในชุดนะครับทั้งซ้ายและขวาในจุดนี้ นะครับ ต่อไปนะครับพอชิ้นส่วนภายในนะครับ ก็จะส่งผลกระทบนะครับ ในเรื่องของแขนยกนะครับพวกเพลาแขนยกนะครับกำปั้นนะครับแล้วก็ชุดนะครับไอ้ก้านยกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ รวมทั้งนะครับลูกสูบข้างในด้วยนะครับชิ้นส่วนพวกโอริงต่างๆนะครับก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของหางกระตุกตามมาอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชิ้นส่วนในชุดของฝาไฮ อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นใน ชุดของคานหน้านะครับกรณีที่เราไปยกน้ำหนักที่คานหน้านะครับ ชิ้นส่วนที่จะส่งผลคือตุ๊กตาด้านหน้านะครับ ตุ๊กตาด้านหลังพวกบูทต่างๆพวกนี้นะครับมันก็จะสึกแล้วก็หลวมคอน รวมทั้งชุดเพลาตั้งนะครับบางทีซีลเพลาตั้งรั่วเร็วขึ้นนะครับสลักลูกปืนแตกอะไรพวกนี้อันนี้คือ ผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับรับน้ำหนักด้านหน้าเกินนะครับ และนี่ก็คือนะครับชิ้นส่วนที่เสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับในที่จะเกิดขึ้น ในตัวแทรกเตอร์นะครับนะสรุปคืออยากจะให้นะครับผู้ใช้งานนะครับศึกษาในคู่มือการใช้งานว่า รับน้ำหนักอุปกรณ์สามจุดได้เท่าไหร่ไม่อยากให้ใช้งานเกินนะครับรวมทั้งนะครับในขณะเดินทางนะครับในทุกครั้งเลยให้ปิดวาล์วปรับอัตราการตกทุกครั้งเพื่อป้องกันชิ้นส่วนภายในหรือว่าลูกสูบเนี้ยนะครับเกิดการเสียหายนะครับเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องสยามคูโบต้าด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมวีรศักดิ์หอกลางนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ